เดี๋ยววันนี้เรามาดูข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้เป็นเรื่องของของผสมนั่นเองเนาะ ซึ่งเป็นข้อที่คนส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะงงแล้วก็ทำไม่ค่อยได้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าข้อนี้วิธีการทำจะต้องทำยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์กันก่อนนะ ข้อนี้เขาบอกว่าถ้าต้องการแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ลิตร จะต้องใช้แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมกับแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างละกี่ลิตรตามลำดับนะคะ ก็หมายความว่าเราจะต้องใช้แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กี่ลิตร แล้วก็แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจำนวนกี่ลิตรเนาะ เราถึงจะได้แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้าสิบ ลิตร อันนี้คือความหมายของเขานะคะ เดี๋ยวทีนี้ครูนุ๊กจะวาดรูปให้ทุกคนเห็นภาพง่ายๆเนาะ ทีนี้ครูนุ๊กขอวาดถังหรือเป็นแก้วแอลกอฮอล์ที่เราต้องการก่อนละกัน คืออันนี้คือถังนี้ละกันนะ แอลกอฮอล์ถังนี้นะ เราต้องการให้แอลกอฮอล์ถังนี้มีความเข้มข้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีปริมาตรเนาะหรือมีจำนวน ห้าสิบ ลิตรนะคะ ซึ่งการที่จะได้แอลกอฮอล์ถังนี้มาเนี่ย มันเกิดจากการที่เราเอาแอลกอฮอล์ทั้งสองอย่างนี้มาผสมกันถูกปะงั้นครูนุ๊กจะวาดอีกสองถังนะ อันนี้ก็คือจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อีกถังหนึ่งนะก็จะมีแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเนาะเราเอาแอลกอฮอล์ทั้งสองถังนี้มาผสมกันก็คือเอามารวมกันนั่นเองเนาะ จะได้เป็นอีกถังหนึ่งก็คือเป็นถังนี้ วิธีการทำต่อไปเราจะทำยังไงต่อ วิธีการทำนะ คือเราจะต้องรู้ความเข้มข้นของแต่ละถัง แล้วก็ต้องรู้ปริมาตรของแต่ละถังด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเรารู้สองอย่างนี้เราจะสามารถทำข้อนี้ได้เลยนะคะ รู้แล้วว่าถังนี้มีปริมาตร ห้าสิบ ลิตร ไอ้สองถังที่เหลือตรงนี้จะต้องมีปริมาตรเท่าไหร่ งั้นครูนุ๊กสมมุติให้ถังนี้เนาะมีแอลกอฮอล์ x ลิตรละกัน ถ้าถังนี้มีแอลกอฮอล์ x ลิตร ถังนี้จะต้องมีแอลกอฮอล์เท่าไหร่คะ สองถังนี้นะจะต้องรวมกันได้ ห้าสิบ ลิตร ถังนี้มีไปแล้ว x ลิตร ตรงนี้จะต้องเหลือเท่าไหร่ถึงจะรวมกันได้ ห้าสิบ เราก็เอาสองตัวนี้ลบกันได้เลยเนาะ ก็จะเป็น ห้าสิบ ลบ x แบบนี้ พอเรารู้ข้อมูลครบแล้วนะ ก็คือมีทั้งความเข้มข้นของแต่ละถัง แล้วก็ปริมาตรของแต่ละถังนะคะ พอเรารู้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาแก้สมการเพื่อหาค่า x กันเนาะ วิธีการทำทำยังไง เราก็เอาสองตัวนี้คูณกันได้เลยนะ ก็จะเป็น ห้าสิบ คูณ x ก็จะได้เป็น ห้าสิบ x บวกกับสองตัวนี้คูณกันนะคะ มันก็จะได้เป็น สามสิบ คูณกับ ห้าสิบ ลบ x เนาะ แล้วก็เอาสองตัวนี้คูณกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะเป็น สามสิบห้า คูณกับ ห้าสิบ นะ จากนั้นเราก็แก้สมการออกมาได้เลยนะคะ ดังนั้นนะ x ก็จะได้เท่ากับ สิบสองจุดห้า นั่นเอง หมายความว่าถังนี้นะ มีแอลกอฮอล์อยู่ สิ สองจุดห้า ลิตร และถังนี้จะต้องมีแอลกอฮอล์กี่ลิตร เรา เก้าสิบสองจุดห้า ไปแทนในนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็น ห้าสิบ เนาะ ลบกับ สิบสองจุดห้า ก็จะเหลือ สามสิบเจ็ดจุดห้า นั่นเอง หมายความว่าถังนี้มีแอลกอฮอล์อยู่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ลิตร ทุกคนสังเกตนะ ถ้าเราเอาสองตัวนี้บวกกันนะคะ ก็คือจะได้เท่ากับ ห้าสิบ ลิตรพอดีเนาะ ดังนั้นข้อนี้ต้องตอบอะไรเอ่ย ก็คือต้องตอบข้อขอไข่นั่นเองนะคะ